ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเก็บงานต่อเนื่องในวันนั้นนะครับ ที่แนะนำผลิตภัณฑ์การทำโคมไฟ นะครับ โคมไฟตัวนี้ ที่เรานำเสนอในวันนั้นนะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้เป็นงานแฮนด์เมด ที่เรา ทำขึ้นจากเศษวัสดุเหลือใช้เป็นจำพวกไม้เศษไม้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือที่รีวิวในวันนั้น แต่วันนี้เสร็จแล้วครับ เราจะไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เมื่อมีไฟนะครับ เราติดไฟเรียบร้อยนะครับ ก็กลายมาเป็นโคมไฟ จากเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ ทีนี้เราจะไปวางที่ตรงไหน เราจะวางไว้ที่ โต๊ะทำงานก็ได้นะครับ วางไว้โต๊ะทำงาน หรือว่าเราจะวาง ตามมุมห้องจัดห้อง เพื่อให้มีบรรยากาศในห้องทำงาน เพื่อเราจะมีความผ่อนคลาย อารมณ์บ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะประดับ เราอาจจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนเขาให้มาหรือว่า จะเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรนาฬิกาพวกนี้นะครับ เป็นนาฬิกาเป็น ตุ๊กตา อย่างตัวนี้เพื่อนให้มาจากขอนแก่นนะครับ จากขอนแก่นจากอาจารย์สมภพนะครับให้มา ก็เราเอามาสามารถที่เราจะวางประกอบให้เข้ากับบรรยากาศได้ ก็เป็นพวกตุ๊กตา นะครับ เป็นพวกตุ๊กตา ครับ หรือว่าจะเป็นพวกช้างแกะสลัก เราก็วางไว้ตามมุมตามอะไรก็ได้นะครับ ช้างเล็กๆน้อยนะครับ อันนี้ก็แกะสลักนะครับ ก็ เป็น ผลิตภัณฑ์ทำจากเศษไม้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ ในกับเศษไม้จากเศษไม้ อันนี้เราจะมี ที่เสียบ ปากกาดินสอนะครับสำหรับโต๊ะทำงาน นะครับ นอกจากนั้นตัวนี้เราก็สามารถเก็บโทรศัพท์ได้นะครับ วางโทรศัพท์เพื่อประกอบ นะครับ ให้เป็น ที่ให้เป็นความสวยงามครับ ก็จัดเข้ามาประกอบตัวนี้ นะครับ จัดกรอบรูป แจกันดอกไม้เข้ามา ก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันดูดีขึ้น เราสามารถที่จะเดินเข้ามาดูว่า โอ้ อันนี้ช้างนะ ได้มาจากไหนเนาะทำงานมาเหนื่อยๆไม่ใช่ว่าทำงานไม่เหนื่อย มันเกิดความเครียดขึ้นมา เราก็จับสิ่งใดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดความเครียดคิดอะไรไม่ออกก็ อ่ะสมาธิสัก 3-4 วินาที แล้วก็จับขึ้นมาดูพิจารณาว่าโอ้เขาแกะไปอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ มันจะทำให้ความเครียดของเรานั้นลดลงลดลงลดลงในการทำงานนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดฉะนั้นก็มาดูสิ่งที่ เพื่อนในโลกนี้ที่เขาหามา แล้วก็มอบให้เรานะครับมอบให้เราก็หลายชิ้นที่เพื่อนเขามอบให้เราเราก็มอบให้เขาแบ่งปันกัน ตรงนี้นะครับอันนี้คือการจัดในลักษณะคือการผ่อนคลายอารมณ์ในห้องทำงานนะครับในห้องทำงาน นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ ทำมือ ว่า handmade ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดยกเว้นโทรศัพท์ครับทำไม่เป็น นะครับโทรศัพท์ทำไม่เป็น สิ่งเหล่านี้ก็คือเอามานำเสนอเพื่อ หลายท่าน อาจจะนำไปตกแต่งที่มุมห้อง เพื่อเราจะได้ผ่อนคลายอารมณ์นะครับ อย่างต้นไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้เปลือกมะขาม นี้เปลือก ลำต้นมันแกะเอาเปลือกมันออกมาเอามาทำก็เป็นโคมไฟที่สวยงามเรามองดู คนเราจะหนีจากธรรมชาติ ไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ไปกับธรรมชาติ นะครับคิดอะไรไม่ออกก็หยิบสิ่งที่เพื่อนเขามอบให้ เอาขึ้นมาดูโอ้เพื่อนเราก็ มีความคิดถึงเราอยู่เนาะบอกแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้เรา อารมณ์ของเราก็จะได้ผ่องขึ้นผ่องขึ้นผ่องขึ้นนะครับอันนี้ก็ คงจะเอาไว้แนะนำเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันอีกสัก episode หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ